อัปเกรด Version PHP 7.4 ใน WordPress ทำยังไงครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนหน้านี้นะผมลองเนี่ยฮะผมจะอัปเดตเวอร์ชันของ WordPress นะครับ แล้วก็ปลั๊กอินต่างๆ แล้วก็ ธีมต่างๆเนี่ยครับให้มันเป็นปัจจุบัน แต่ว่าพออัปเดตปุ๊บมัน error ครับ เพราะว่าอะไรครับ มันติดตรงเวอร์ชันนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมอัปเดตเวอร์ชัน PHP เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยของผมนี่ใช้เป็น host ของDigital Ocean นะครับ ผมก็เลยพิมพ์ว่า how to upgrade PHP นะฮะ 7.4 นะครับ อ่ะ on นี้ด้วยนะ หรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้ไว้ในใต้คลิปนะครับนะ ถ้าใครต้องการที่จะอัพ เกรดเวอร์ชันเป็น PHP 7.4 นะครับ เพราะว่าถ้าไม่อัปเกรดเป็น 7.4 เนี่ย ก็คือไอ้ตรงหน้า WordPress ตรงนี้ฮะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่า เอ้ย require PHP version 7.4 นู่นนี่นั่นนะ ถ้าเราไม่อัป เกรดเป็นเวอร์ชัน7.4 นะฮะ PHP เนาะ มันก็จะอัปเดตพวกเนี้ย error เลยครับ ผมเมื่อกี้ลองมาแล้วครับ แต่ว่า ก่อนอื่นนะ บอกเลยว่าก่อนที่จะ อัปเกรดเวอร์ชัน7.4 หรือ WordPress อัปเดตอะไรเงี้ยฮะ ควรต้อง backup ไว้ก่อนนะ ของผมนี่ใช้เป็น Vesta นะครับ ที่ ตัวช่วยในการ backup นะฮะจัดการพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรด้วยเนาะ ผมก็เลยสบายหน่อยครับ พอมีปัญหาอะไรพวกนี้ปุ๊บ ผมก็ไป restore ที่ หรือว่าดึงเวอร์ชันก่อนหน้านี้ของเมื่อวานจาก Vesta อะไรเงี้ยครับนะ เพราะว่าผมก็ โอ้โห นะฮะ เมื่อกี้เจอหนักเลยครับนะไปอัปเดตเวอร์ชันปุ๊บฝักพังเลยฮะ โอ้โห อย่างสุดเลย ผมก็เลยต้องดึงกลับมานะครับ แล้วก็เมื่อกี้หาวิธีก็เนี่ยครับทำตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์นี้ไว้ด้านล่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะ อัปเกรดนะครับ ให้เราเนี่ยทำการ backup นะครับ ไปใช้ ปลั๊กอินพวก backup ก็ได้ครับนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนนะ ก็สามารถ search หาก็ได้ครับว่าวิธีการ backup WordPress ทำยังไงอะไรเงี้ยครับนะ แนะนำคือให้ backup ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับให้ เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับทำตามนี้ได้เลยนะ อันนี้คือเป็นเจ้าหน้าที่ของDigital Ocean นะครับเขาแนะนำเนาะให้ทำตามนี้นะครับ ให้ ก่อนอื่นนะเราต้องเข้า PuTTY นะฮะแล้วก็ไป sudo นะครับ อ่ะแล้วก็ใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ หรือว่าถ้าของใครเนี่ยที่เป็น ไม่ใช่ Digital Ocean นะครับ ก็ มันน่าจะมีหลังบ้านที่ให้ ทำได้ง่ายกว่านี้นะ หรือว่ามี UI ที่ทำให้ได้ง่ายกว่านี้เนาะแต่ว่านี่ถ้าใครที่ใช้ Digital Ocean ครับตามนี้เนาะ ครับ ก็นี่ฮะ ให้เข้าไปที่ PuTTY นะครับ แล้วก็ยิงไปที่IP ของเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่งตามนี้ได้เลยนะครับนะ sudo ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ sudo apt update อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะต้องอัปเดตนะฮะ และหลังจากนั้นก็เนี่ยให้ติดตั้งนี่ครับ sudo apt install นี่ครับ ทำตามนี้ได้เลยนะ นะครับ แล้วก็อัปเดตหมดเลยนะ แต่ที่สำคัญนะ ถ้าเราใช้ WordPress นะครับ ต้องใช้คำสั่งนี้ด้วยนะครับผมนะ อันนี้ผมเอาตรงนะ ผมไม่ได้มีความรู้หรือว่าชำนาญเกี่ยวกับทางด้านเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมทำแล้วมันก็โอเคนะฮะ ได้ปกตินะครับ โอเค ก็เลยอยากมาแนะนำแล้วก็อันนี้ก็คือ เก็บไว้ด้วยว่าเผื่ออนาคตมีเวอร์ชันใหม่ที่ต้องอัปเดตนะ ผมก็จะได้มาดูวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นการ รื้อฟื้นนะ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยได้อยู่ต่อหน้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนใหญ่นี่จะอยู่หน้าบ้าน เช่นทำอัดวิดีโอนู่นนี่เขียนบทความอะไรเงี้ยครับ ก็จะไม่ค่อยได้มาทำพวกเซิร์ฟเวอร์พวกนี้เนาะ ก็เลยจะไม่ค่อยรู้นะฮะ นี่ครับ ผมทำนะฮะ คือก่อนอื่นนะ ผมจะเปรียบเทียบ ผมลองอ่านดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมเห็นของคนนี้เขาก็บอกดีนะ แต่ที่ผมทำจริงๆ คือผมทำตามคนนี้นะ แต่ว่าผมมาติดตรงคำสั่งนี้ครับ คือมันทำไม่ได้นะ ผมก็เลยข้ามไปทำคำสั่งนี้ฮะ ผมทำอันนี้ก่อนครับ แล้วผมเช็ค PHP version ด้วยนะครับ เพราะของเขานี่ก็คือแบบจะเป็นการลัดไปเลยนะ ของทางฝั่งเจ้าหน้าที่ Digital Ocean คือแบบเขาจะเอาบอกคำสั่งสำเร็จรูปมาเลยนะ อันนี้คือผมก็เอาไอ้เนี่ยมาเปรียบเทียบกับข้างบนก็คือมันก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมก็ทำถึงตรงนี้ครับ แล้วผมเช็คว่า เอ้ย PHP เนี่ยมัน 7.4 แล้วโอเค ไอ้ตรงนี้ก็ 7.4 แล้วเหมือนกัน โอเค PHP for MySQL 7.4 แล้วเหมือนกัน แล้วผมก็ PHP version ดูนะ มันก็โอเคตรงนะ แล้วหลังจากนั้น ผมก็รันอันนี้ไปด้วยนะ พอรันตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ผมว่า เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ค่อยก่อนปุ๊บ แล้วผมก็ไปรันซ้ำอีกรอบนึง <laughs> นะฮะ อันนี้คือถ้าใครรู้มีความรู้อะไรก็สามารถแนะนำได้ที่ใต้คลิปนะครับ ผมเอาตรงนะ มารินไม่ค่อยรู้เลย <laughs> เรื่องเซิร์ฟเวอร์นี่ แล้วก็บางทีก็ไปรันอันนี้ซ้ำครับเนี่ย รันอันนี้ซ้ำครับ เพราะอันนี้ก็คือถ้าดูจากข้างล่างก็คือมันจะมีเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยรันอันนี้ซ้ำแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือรันอันนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ sudo นี่ครับ พอแล้วหลังจากนั้นก็ใส่อย่างนี้ไปฮะ แต่อันนี้ก็คือมันจะบอกว่า เวอร์ชัน ก่อนหน้านะครับ อ่ะ อันนี้ถ้าตอนที่บังลิดเดานะ อันนี้คือเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ 7.0 นะฮะ อันนี้ก็คือที่บังลิดใช้ตอนนี้ก็ 7.0 นะครับ แต่ว่าบังลิดตอนนี้อัปเดตเป็น 7.4 แล้ว แล้วก็ให้ใส่คำสั่งนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ restart Apache อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เว็บของเราก็จะ ไม่มี ขึ้นข้อความแจ้งเตือนว่า เอ้ย require 7.4 PHP version อะไรเงี้ยครับนะ อันนี้คือพอหายเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยบังลิดก็นี่ครับอัปเดต now ได้เลย โอ้โห สบายใจเลยนะ คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามันได้เช็คดูแล้ว เป็นเวอร์ชัน 7.4 แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ อัปเดตไปเรื่อยๆ โอเค พอเป็นเวอร์ชัน7.4 ปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันก็อัปเกรดหรืออัปเดต WordPress อัปเดต plugin อะไรก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับนะ พอตอนแรกนี่ โอ้โห มันขึ้นแดงแดงเลยฮะ ว่าต้องการ require นู่นนี่นั่นนะ โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยฮะ สบายเลยครับ ตอนนี้ก็อัปเดตได้สบายเลย โอเค นี่เรียบร้อยหมดแล้ว ผมไม่ตั้ง automatic นะ เพราะบางทีตั้ง automatic เนี่ย บางทีมันต้องการ PHP เวอร์ชันที่สูงกว่านะฮะ มันทำให้ error นะฮะ นะครับ หรือว่า พังนั่นเองเว็บพังนะ <laughs> อันนี้เราตรวจสอบไว้ดีนะครับ ผมก็อัปเดตแล้วนะ อันนี้คือจริงๆบางลิตลองหมดแล้วนะ แล้วบางลิตก็ย้อนกลับมานะครับ อันนี้คือเป็นเวอร์ชัน5.7.2 นะ ของ WordPress ตอนนี้นะครับ คือบางลิตย้อนก็เรียกว่าย้อน restore กลับมาทำให้ดูอีกครั้งนึงนะ แต่ว่า ขั้นตอนของการอัปเกรด PHP เวอร์ชันนี้มัน บางลิตทำใน Digital Ocean นะครับ มันก็เลย restore ไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ restore แค่ได้แค่ WordPress นะครับ แล้วก็มาอัปเดตให้ดูนะฮะ แชร์ไว้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Digital Ocean เหมือนกันนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเผื่อมลิตไว้ดูใน อนาคตนะครับ เวลามันมีเวอร์ชันที่ต้องอัป เกรดขึ้นไปอีกนะของ PHP อะไรเงี้ยฮะก็ใช้ WordPress อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ใช้กับ Digital Ocean ด้วยนะครับ ก็เลยมาทำกันฮะ โอเค นี่ก็รออัปเดตปลั๊กอินครับ ใช้เวลานิดนึงฮะ โอเคเพราะมันเยอะครับ พอมลิตไม่ได้เข้ามาเช็คนานแล้ว <laughs> ไม่ได้เข้ามาทำเว็บนานแล้ว โอเค แล้วก็ไปอัปเดตธีมอีกทีนึงครับ อัปเดตธีมครับ กดก็เลยอัปเดต นะ เนี่ยจริงๆ อันไหนที่เราไม่ใช้เราอาจจะลบออกไปก็ได้นะ ตอนนี้มันได้ใช้ของ Color Max อยู่นะ อัปเดตธีมก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าเว็บนิดนึงตอนนี้ก็น่าจะขึ้น maintain เลย เดี๋ยวเราอัปเดตธีมครับ โอเค เรียบร้อย อัปเดตธีมเรียบร้อยหมดแล้วครับผม ลอง refresh ดูอีกรอบนึง ฟุ๊บ โอเค นะฮะ โอ้โห ก่อนหน้านี้พังเลยนะ เละเลยนะหน้าเว็บนี่เละเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเคเห็นเขาบอกว่าPHP 7.4 มันทำให้เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ เร็วกว่าเวอร์ชันก่อนหน้าเยอะเลยนะ โอเคมันลิก็เลย นี่ฮะ อัปเกรดเวอร์ชันไป โอเค นะครับ ก็หากชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมาริด้วยนะครับผมและวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บป๊อกครับผม